ถ้าเราตกรถแก้ยังไงดี เพราะบางครั้งราคาของหุ้นหรือว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันขึ้นไปไกลแล้ว กว่าเราจะมาเห็นก็อยู่ปลายยอดของภูเขาเรียบร้อยแล้ว บางครั้งซื้อไปก็กลัวว่าเราเนี่ยจะดอยหรือเปล่า ออกไม่ได้ ราคาไหลลงไปลึก วันนี้เลยชวนมาคุยกันว่าตกรถเนี่ยมีวิธีการแก้ไขยังไง เพื่อให้ครั้งต่อไปเราซื้อหุ้นได้ทัน และมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากกับเขาบ้าง ท่านใดสนใจเปิดพอร์ตรวมถึงเข้ากลุ่ม Open Chat แบบฟรีๆนะครับ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEDdy Trader ครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องตกรถนะครับ ตกรถนี่ถ้าเป็นความหมายของในชีวิตประจำวันก็คือขึ้นรถไม่ทัน รถออกไปแล้ว เราอยากจะไปรถขบวนนั้นด้วย แต่ขึ้นไม่ทัน มันก็คือการพลาดโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่ง ในการเทรดหุ้นหรือว่าในการลงทุนในการเก็งกำไรในการดูกราฟเป็นมุมมองเดียวกันครับ ก็คือว่าราคาของหุ้นเนี่ยขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยก็ตาม แต่เราเนี่ยครับซื้อไม่ทัน และกว่าจะรู้ตัวอีกครั้งหนึ่งราคาก็ขึ้นมาไกลแล้วจนเราไม่กล้าซื้อ เราอาจจะมีการลังเลยึกยักยึกยักอยู่สักพักหนึ่งแล้วพอเราซื้อเข้าไปอ้าวเรียบร้อยครับ อยู่ปลายยอดดอย อยู่ปลายภูเขา แล้วราคาก็ไหลลงมาไม่กล้าคัดอีก มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่วนเวียนไปเนี่ยไม่รู้จบ วันนี้เราจะมาหาวิธีแก้กัน ยกตัวอย่างเน้นๆเป็นหุ้นไทยนะ เป็นสิ่งที่ผมเทรดอยู่แล้วก็ลงทุนอยู่นะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับ เดลต้า การตกรถก็คือลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นแบบพรวดพราดมาก อันนี้ยังไม่ได้รวมก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ เชื่อเสมอครับว่าทุกการตกรถเนี่ยมีคนเสียดายครับ โอ้โห ขึ้นขนาดนี้เหรอ รู้งี้ เราซื้อตั้งแต่วันนู้น รู้งี้ เราซื้อเยอะกว่านี้ จะมีความคิดประมาณนี้นะครับ เต็มไปหมดเลย แต่ก็อยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตกรถมันมีวิธีแก้ เราไม่ต้องไปคิดแบบนั้นดีกว่า แต่ก็ห้ามความคิดใครไม่ได้นะครับ ให้เราคิดว่าตกรถใช่ไหม ครั้งหน้าเราจะแก้ไขยังไง ให้เราซื้อหุ้นตัวนี้ได้ทัน เราต้องเริ่มจากวิธีคิดแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องคิดหาสาเหตุ หารูปแบบกราฟก่อนที่เขาจะขึ้นว่ารูปแบบกราฟเป็นยังไง แล้วก็เรียนรู้จากเขาเพื่อนำไปใช้ในอนาคต หรือว่ากราฟตัวอื่นครับ หรือว่ากราฟตัวอื่นครับ อย่างเช่นกลุ่มโรงพยาบาล จะเป็นแบบนี้ เป็นการกลับตัวแบบ V shape เลยนะครับ นี่ครับ ก็ตกรถอีกเช่นเดียวกัน ตัวอื่นล่ะ นี่ครับ คล้ายๆกันเลยครับ กลุ่มเดียวกัน แล้วก็ยังมีตัวที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ เกือบเกือบปีเลยครับ อย่างเช่นตัวนี้ ก็เชื่อเหมือนกันครับว่าคนที่มีก็มีไม่เยอะ แต่หุ้นขึ้นมาแล้วเป็นปี หรือว่าหุ้นที่เพิ่งมาเบรกหลังจาก Tender Offer นะครับ เช่นบ้านปูตัวนี้เป็นหุ้นที่มีความมีความที่แบบคนหลายๆคนรู้จักกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราติดดอยมานานแบบนานมากนะ เพราะหุ้นลงมาตลอด แต่พอผ่านมาสักช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ หุ้นก็ขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการขึ้นที่เหวี่ยงค่อนข้างแรงนะครับ เพิ่งมาขึ้นแบบจริงจังแบบ ชัดๆนะ ก็ช่วงนี้แหละ ช่วงหลัง tender เนี่ยนะครับ หรือหุ้นปูนใหญ่ครับ เอส ซี จี นะครับ รวมถึงบริษัทลูกเนี่ยครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบๆหนึ่งเดือนก็ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ แต่กว่าเราจะมาเห็นครับ ก็ประมาณตรงนี้ครับ ยี่สิบ บาทแล้ว หรือตัวนี้ที่มีความแข็งแกร่งกว่าตลาดมาในเกือบทุกช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ก็ยังขึ้นเลย แต่เราก็อย่าลืมนะว่ามันไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะขึ้นได้ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราซื้อแล้ว อืม เนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้น เพราะมันจะมีบางตัวครับที่เป็นลักษณะหน้าตากราฟแบบนี้ ที่อยู่ๆก็ไหลลงแรง หรือขึ้นมาอย่างยาวนานก็จริง แต่พอวันหนึ่งก็มีหยุดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องใช้ต่อมาก็คือว่า ถ้าตัวไหนไม่ขึ้นเราก็ต้อง stop loss ตัวไหนขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วจะ let profit run มาแล้ว หรือว่ามีกำไรมาประมาณหนึ่งแล้ว ก็ต้องยก trailing stop ตามมาเรื่อยๆ ไม่มีนะครับ หุ้นตัวไหนที่จะขึ้นไปตลอด และลงไปตลอด ดังนั้นแล้วครับ วิธีการแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนนะว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ตกรถก็คืออันแรกครับ ต้องมี stop loss stop loss ก็คือว่าเป็นหุ้นที่ซื้อมาและอาจจะยังไม่ได้กำไรมาก อาจจะยังคิดว่าจะวิ่งหรือจะไม่วิ่งอะไรเงี้ย ถ้าราคาเขาไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราต้องขายตัดขาดทุนออกมา อย่างเช่นตัวนี้ สมมุติเราซื้อนี้ครับ ราคา breakout ราคาไม่ขึ้น หลุดลงมาเราก็ขาย ถ้าระหว่างวันขายไม่ทัน เพราะว่าเขาเปิดแก็บลงมาแบบเยอะมากๆ ขายทันตรงไหนก็เอาตรงนั้นครับ หรือแม้แต่ข้างล่างก็อาจจะต้องขายไปก่อน และข้อถัดมาครับ เมื่อเราจำกัดความเสี่ยงได้เรียบร้อยแล้ว ต้องทำเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือว่าต้องย้อนดูกราฟของหุ้นที่ขึ้นของตัวที่เราตกรถนั่นแหละครับ ว่าหน้าตาคือประมาณไหน จุดซื้อที่ดีควรจะอยู่ตรงไหน อ่ะลองไล่ย้อนดูนะครับ สมมุติ เป็นหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องของ Big Lot ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ครับผมซูมให้ใกล้กว่านี้นิดนึงครับ ราคาปิดวันก่อนหน้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับ แล้วมี Big Lot ก็ราคาเนี่ยก็ไหลลงมาหาราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หลังจากนั้นครับจะมีการหลุดแนวรับอยู่ตรงนี้ ลองดูนะนี่ลงครับ เด้งลงขึ้น ทีนี้ครับหลุด หลุดบริเวณตรงนี้ และสุดท้ายครับกลับมายืนได้ อันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่อาจจะมีความน่าสนใจตรงที่ว่ากลับมาเหนือราคา Big Lot ได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เพราะว่าคนที่ได้ Big Lot ไปเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้หุ้นตัวเองขาดทุน เขาก็อยากได้กำไรเหมือนกัน ตรงนี้เลยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราอาจจะไม่ตกรถได้ หรือถ้าสมมุติว่าไม่ได้ดูเรื่องของ Big Lot นะครับ ก็มีประมาณช่วงนี้ครับ ที่กลับมาเบรกอีกครั้งหนึ่ง วงกลมตรงนี้ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่สามารถดูได้ แต่เราก็ต้องดูนะว่าถ้าจุดที่เราซื้อตรงนี้มันเป็นจุดที่แท่งเขียวมาแล้ว สอง วัน ซื้อได้ แต่ว่าปริมาณในการซื้อต้องน้อยลงไป เพื่อจำกัดความเสี่ยง เพราะ stop loss ของเราเนี่ยอาจจะวางลึกกว่าปกติได้ เพราะว่าราคามันขึ้นมาแล้ว อาจจะมีการเหวี่ยงสะบัดด้านบนเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อย ลองย้อนกราฟไปดูนะครับ ขยับถอยไปสัก ถ้าจุดที่เบรกจะเป็นประมาณตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเป็นจุดจ่อใช่ไหมครับ มันก็กึ่งกึ่งเบรกตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้คือเบรกชัดเจนครับ แล้วก็วันที่กลับมายืนเหนือราคา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ได้ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็ต้องจำว่า อ๋อ โอเค คือกราฟโดยรวมนะ มันเหมือนว่าทรงเนี่ยจะแย่มากๆเลยนะ เอาจริงๆนะ ถ้าผมย้อนไปเนี่ย ผมก็ยังตอบตัวเองไม่ได้นะว่าจะซื้อหรือเปล่า เพราะว่ากราฟเนี่ยมันเป็นขาลงใช่ไหม ถ้าเราจำกัดความเสี่ยงนะ เราก็สามารถซื้อได้ แต่ผมว่าปริมาณก็ไม่เยอะอยู่ดีสำหรับหุ้นตัวเนี้ย เราดูตัวอย่างอื่นบ้างนะครับ สมมติอันนี้ อันเนี้ยต้องบอกกันนะว่ามันเป็น เป็นจังหวะที่มีการลงแรงๆครับ ประมาณตรงนี้ คือตรงข้างบนเนี่ยครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ย ที่หมายเลขหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีข่าว ไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนหวือหวามาก แต่ว่าราคาเนี่ย ค่อยๆลง ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย พอจุดที่สองครับ หมายเลขสองตรงนี้ มีข่าวออกมาว่า บริษัทประกันเจ้าใหญ่ มีข่าวลือข่าวอะไรต่างๆออกมาว่า อาจจะยกเลิกประกันสุขภาพ ซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยจะมีผลต่อโรงพยาบาลขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะ ตามที่นักวิเคราะห์พูดเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ของรายได้ของโรงพยาบาล ถ้ายกเลิกตรงนี้ไป อ้าว รายได้ของโรงพยาบาลจะหายหรือเปล่า ก็เลยเป็นจุดที่หมายเลขสองเนี่ยครับ ราคามีการลงแรงๆ จุดที่เราย้อนกลับไปครับ ก็คือจุดบริเวณตรงนี้ มีข่าวร้าย แต่ว่าราคาเนี่ยครับ ไม่ได้ลงแล้ว มันค่อนข้างจะขัดแย้งกันครับ คืออ่ะข่าวร้ายครับ เป็นมุมมองที่ลบ แต่ราคาไม่ลง ก็เขาเรียกว่าไง ไม่ ไม่บวกไม่ลบครับ ไม่บวกไม่ลบ แต่พอสักพักหนึ่งครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ อ้าว กลายเป็นบวกเฉยเลย งั้นแสดงว่าไอ้ข่าวที่เป็นลบก็จบไปแล้ว รับรู้ไปแล้ว เพราะตลาดหุ้นของเราจะมองไปข้างหน้าเสมอ เหมือนกับตอนประกาศงบครับ ทุกคนเห็นปุ๊บงบดี อ้าว ราคาหุ้นไม่ขึ้น เพราะทุกคนก็รู้แล้วไง อ๋อ สามเดือนที่ผ่านมานี่ไงงบดี แต่อนาคตล่ะดีหรือเปล่า ถ้าดีถึงจะไปต่อ แต่ถ้าไม่ดีงบดีก็จริง แต่เปิดโดดลงไปเลย เราเห็นตัวอย่างวันนี้มาเยอะมากนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องข่าวครับ ตรงที่ว่าพอมีข่าวร้ายราคาหุ้นไม่ยอมลง ถ้าเป็นในมุมมองของเทคนิคก็อาจจะเป็นเส้นประมาณตรงนี้ ตีเส้นก่อนนะ แถวนั้นรับตรงนี้ครับ ที่มีการขยี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ตรงนี้ก็จุ่มๆมาเกือบๆถึงเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าอันนี้เป็นการเล่นแนวรับง่ายๆ โดยที่บวกกับปัจจัยเรื่องข่าวด้วยว่า ลงมาใกล้แนวรับ มีข่าวร้าย แล้วราคาเนี่ยไม่ได้หลุดแนวรับลงไป หรือหลุดแนวรับแต่มีการดึงกลับเร็ว เป็นจุดที่เรานำมาพิจารณาได้ เพื่อแก้ไขการตกรถของเรานะครับ อ่ะลองย้อนกราฟไปดูครับ ตอนที่เขาลงแรงตรงนี้ ดูทางขวานะครับ สังเกตครับ มันมีกี่แท่งเนี่ย สามแท่งเนี้ยที่ลงแรง ซูมเข้าไปครับ สามแท่งตรงนี้ครับ มีนี่ครับ หนึ่ง ตรงนี้สอง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยสาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ครับ แท่งหนึ่ง เป็นการไหลในวันครับ แท่งแดงยาวเลย แท่งที่สองครับ ดูครับ ขนาดแท่งเนี่ย ใกล้เคียงกับแท่งที่หนึ่งเลย ก็คือยังแดงยาวอยู่ เผลอๆเนี่ย มันลบเยอะกว่า เพราะว่ามันมีแก็ปตรงนี้ด้วย ก็คือเป็นการเปิดแก็บ ไหลลงมาแล้วก็ยาวเลย แต่พอสังเกตแท่งที่สามครับ มันเริ่มมีความน่ารักขึ้น แต่ตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณซื้อนะครับ เพราะราคามันยังแดงอยู่ก็ต้องปล่อยไปก่อน แต่พอเริ่มกลับมาเขียวๆ นี่เริ่มมีสู้มือครับ สู้มือจุดตรงแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ อาจจะต้องดู time frame ย่อยนิดนึงนะ อันนี้คือแดงวันที่หนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือวันที่สองครับ ส่วนวันที่สามครับ ก็ยังแดงอยู่ แต่พอวันที่สี่ครับ นี่วันที่สี่คือวันที่ติ่งอย่างนี้ เปิดโดดครับ เฉยเลย เปิดโดดไม่เท่าไหร่ครับ การที่เขา ย่อลงมาก็ปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเริ่ม มีการยกโล มันจะมองในมุมตรงนี้ อันนี้คือจุดต่ำสุดใช่ไหมครับ นี่จุดต่ำสุด ถ้ามองเป็นกราฟมันก็คือการเนี่ย การลง ขึ้น ลงต่อ ขึ้น และมีการย่อ จุดย่อตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่มีความน่าสนใจ นี่เป็นการมองการย่อยกโลใน time frame เล็กๆแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าจุดตรงนี้คือจุดยกโล ประกอบกับข่าวร้าย ประกอบกับ แนวรับที่แข็งแรงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เป็นจุดที่นำมาพิจารณาให้เราได้เรียนรู้กันได้ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ ราคาหุ้นก็โอ้โหไต่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตัวอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่น อันนี้โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ อันนี้หลุดแนวรับด้วย ตัวอื่นอย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้ครับ เออ ตัวนี้คล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้เลยครับ ก็คือว่ามีข่าวร้าย ย้อนกลับไปสักประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ช่วงเนี้ย ลงแรงวอลลุ่มเยอะ เพราะเหมือนมีข่าวเกี่ยวกับคดีความต่างๆ ที่ถ้าสมมุติว่า ศาลตัดสินมาแล้ว แพ้หรือว่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีการชดใช้มูลค่าที่เยอะ เอาเป็นว่ามีข้อทางกฎหมายที่มัน ยังคลุมเครืออยู่ เพราะว่าเรื่องของการตัดสินของศาลว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ย เราคาดเดาไม่ค่อยได้ เพราะมันก็ดุลพินิจของศาลเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูลในการไป ไปคาดเดาด้วย ผมว่าไม่ต้องคาดเดาดีกว่า รอดูผลง่ายกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ดูกราฟง่ายที่สุด นี่นี่นี่ เราจะเห็นนะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลงแรงๆลงมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็จะเริ่มมีจุด bottom ตรงนี้ สมมติลงแรงๆปุ๊บ นี่ครับ บอกว่าประมาณตรงนี้ที่เป็นจุด bottom แล้วนี่ครับมีการยก low แต่ผมว่าจุดที่น่ายก low สนใจจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นประมาณแถวตรงนี้มากกว่า ที่ เขาเรียกว่า ขึ้นมาแล้วสองครั้งอ่ะ นี่นี่นี่ ขึ้นย่อขึ้นย่อย่อแรกเนี่ย มัน ได้ความคุ้มค่าที่สูงถ้าขึ้นได้กำไรเยอะแต่ว่าความเสี่ยงก็ยังมีเยอะเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าเป็นจุดที่สองครับ กำไรอาจจะได้ไม่ค่อยเยอะแล้วแต่ความเสี่ยงน้อยลงไปผมว่าจุดนี้น่าสนใจที่สุดครับ ถ้ามองแบบ ไม่ต้องไปหวือหวาอะไรมากนะครับ เนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถนำไปพิจารณาได้ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันขยับไปไกลๆเหมือนกันนะครับ สรุปครับเรื่องของตกรถเนี่ยมันแก้ได้ สองสาม ข้อครับที่อยากจะเอามาแชร์ข้อแรกคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่อยากตกรถต้องมี stop loss ก่อนเพราะว่าถ้าไม่มี stop loss ครับเราจะแยกไม่ออกเลยว่าว่านี่คือตกรถหรือนี่คือต้มกบถ้าต้มกบลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เราไม่คัด ก็ขาดทุนเหมือนเดิมแต่ถ้ามี stop loss และเขาลงมาไม่ถึง stop loss ของเราสามารถถือได้ในระยะสั้น หรือถ้ากำไรมันดีมากๆเนี่ยอาจจะแบ่งขายระหว่างทางหรือเลื่อน trailing stop ทางเลือกของเราจะเปิดมากยิ่งขึ้นแล้วหรือว่าจะถือยาวทางเลือกจะเปิดแล้วแต่นอกจากไม่ลงมา stop loss ไม่เป็นไรถ้าได้กำไรอย่าลืม trailing stop ด้วย trailing stop คือประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับสมมุติเราซื้อในจุดที่สวยมากๆซื้อตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันยี่สิบสามบาทครับราคาหุ้น ปัจจุบันขึ้นมาถึงสามสิบสี่ครับแล้วอาจจะวาง trailing stop ประมาณตรงนี้ low ล่างก็คือ low ตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นค่อยๆขึ้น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 ไปเรื่อยเราก็ยก trailing ครับอันนี้ครับ trailing หมายความว่าถ้าราคาหุ้นณปัจจุบัน ถ้าราคาหุ้นณปัจจุบันตรงนี้ ไหลกลับลงมาที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทตรงนี้เมื่อไหร่เราขายทิ้งแต่ถ้าราคาไปต่อเราก็ขยับ trailing stop ของเราตามขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นปัจจุบันขึ้นใช่ไหมครับโอเคครับตามขึ้นไปครับ เป็นสามสิบละ เอาขึ้นอีกแล้วโอเคไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ ขยับตามไปเรื่อยๆถัดมาปุ๊บอ้าวขึ้นต่อเราโอเคขยับตามไปเรื่อยแล้วพอวันใดวันหนึ่งครับราคาไหลลงมาก็ขายทิ้งอย่างน้อยเราก็เหมือนเป็นการการันตีกำไรของเราจุดนี้คือต้องมี จุดที่สองครับต้องย้อนไปดูนะว่าก่อนที่หุ้นจะขึ้นเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงและเขามีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง คือถ้าดูเหตุการณ์ต่างๆดูข่าวได้จะดีแต่ว่าพอเราย้อนไปสักหกเดือนหนึ่งปีเนี่ยข่าวบางข่าวมันเริ่มเลือนหายไปแล้วถ้าเราไม่ได้จดบันทึกไว้เนี่ย ก็เป็นความยากที่เราต้องจำนิดนึงแต่ผมแนะนำว่าจดนะครับง่ายที่สุด ถ้าเราจำไม่ได้เราก็จดครับ เพราะหุ้นมันมีหลายตัวมากเราอาจจะจำทุกตัวไม่ไหวนะครับ และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดนะครับที่พอจะเอามาแชร์กันได้ เพราะว่าช่วงนี้มีคนตกรถกันเยอะ แต่ถ้าใครสนใจเปิดพอร์ตหรือว่าเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ช่อง PEDDY Trader ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ